สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับการทำ full team งบน้อยของเรานะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็ได้เลือกทีมที่ทำแล้วงบน้อย นั่นก็คือ full team บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับผม นะครับ full team งบน้อยของผมที่ว่านี่ก็ใช้ เงินประมาณ ไม่เกิน 6,000M นะครับสำหรับผู้เล่น 11 ตัวจริงชุดนี้นะครับผมไม่เกิน 6,000M นะ ที่ผมทำก็เป็น full team บาเยิร์นมิวนิก ปี 20 UCL นั่นเองนะครับผม ผู้เล่น 11 ตัวจริงของผมก็จะบวก 5 ทั้งหมดนะครับ มีบวก 6 ประมาณ 2 ตัวนะครับผม
Okay.
โดยที่ผมเลือกใช้เป็นปีกซ้ายครับเลรอยซาเน่ครับผมกองหน้าก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับผม ปีกขวาครับผมใช้เป็นซาดิโอมาเน่นะครับผมกลางรุกครับผมใช้เป็นโทมัสมุลเลอร์นั่นเองนะครับผม ส่วนกลางรับ 2 ตัวใช้เป็นกอเลสกานะครับผมกับโทลิโซนั่นเองนะครับผม ส่วนแบ็กซ้ายครับผมใช้เป็นเฮอร์นันเดสนะครับผมเซนเตอร์แบ็กครับผมใช้เป็นฮุมเมลและก็เจโรมโบเต็งนั่นเองนะครับ ส่วนแบ็กขวาครับผมใช้เป็นเจ้าคันเซโลครับผมและผู้รักษาประตูพลาดไม่ได้นั่นก็คือมานูเอลนอยเออร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff ทีมกันหน่อยดีกว่าว่า full team บาเยิร์นมิวนิก20 UCL เนี่ยมันได้ buff ทีมอะไรบ้างนะครับ buff ทีมของเราก็ได้มาเป็นจบสกอร์บวก2มงบอลบวก2และ speed ต้นบวก1นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า full team บาเยิร์นงบน้อยของผมเนี่ยจะรอดหรือ ล่วง กอเลสกาโยนมาหมุนเลอร์โขกลูกนี้โอ้โห ออกมาที่มุลเลอร์ลูกนี้มุลเลอร์ มาเน่โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห กอเลสกาดึงแล้วออกมาที่มาเน่กระชาก ให้มาที่เลวานดอฟสกี้เลวานยิงลูกนี้โอ้โห มาที่โทริโซ มาเน่ โทริโซเห็นเลวานวิ่งลูกนี้เลวานกดด้วยซ้ายโอ้โหเต็มข้อ ออกมาที่โทมัสมุลเลอร์ครับ มุลเลอร์พาบอลขึ้นมา มุลเลอร์ มุลเลอร์ มุลเลอร์ดึง โทริโซกอเลสกาลูกหนีกดด้วยซ้ายโอ้โหกอเลสกา เลวานครับดักไว้ได้ ซาเน่หลอกหนึ่ง ให้มามูลเลอร์ลูกนี้มูลเลอร์ first touch มาแล้วมูลเลอร์ลูกนี้โลไดเวนเข้าไปครับโทมัสมูลเลอร์ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทำ full team บาเยิร์นมิวนิก20 UCL งบน้อยของผมนั่นเองนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าจากไฮไลท์ก็ไม่ได้มีลูกยิงที่หวือหวาหรือเยอะอะไรมากมายนะครับผม สำหรับทีมนี้เอาเป็นว่าพอเล่นได้แล้วกันนะครับเล่นสนุกสนุกได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ทำจริงจังน่าจะไม่ได้นะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิก20 UCL ชุดนี้นะครับผม ต่อให้บวก 5 หมดทั้งทีมก็จริงนะครับแต่ว่า ในบางจังหวะนั้นผมมองแล้วว่ามันส่งขาดขาดเกินเกินอ่ะหลายๆอย่างคือเราเล่นแล้วเราก็จะรู้นะครับผม ก็มีตัวที่โดดเด่นเลยก็คือที่แนะนำที่ไปต่อได้ก็คือเลวันดอฟสกี้นะครับ20 UCL นะครับผมกับกอเลสกา20 UCL นะครับผมนอกนั้นก็น่าจะต้องโละทั้งชุดเลยนะครับผมถ้าสำหรับ ทีมงบน้อยชุดนี้ผมให้ล่วงแล้วกันนะครับไม่รอดครับ จากการเล่นแล้วผมว่าไม่รอดถ้าขึ้นแรงสูงๆน่าจะเล่นยากพอสมควรเลยนะครับผม ส่วนแท็กติกทีมที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครอยากลองดูก็ไปปรับตามได้นะครับผม และนี่ก็เป็นแท็กติกนักเตะนะครับที่ผมใช้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนหรือ full team งบน้อยทีมไหนก็ลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ